สวัสดีแม่เอาบองโอนครบครบเคลียครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับมาพบกับช่องหนุ่มสุรินทร์เลาะทุ่งนะครับ มาดูบรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้นะครับ อากาศสดใสนะครับ เริ่มมีลมหนาวมาแล้วนะครับ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ อา อากาศเย็นสบายครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ตรูแบบ ตรูดะไตร คลีงแค่กระเดอะเอ้ยอ่ะคลายไตรเวเลิง โจลสระหัดเนี่ยนาอิสระผมนะครับผมอันนี้ก็นาของผมนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับใส่ไว้ เมื่อวันก่อนนะครับ โอ้ปลาครับปลาวิ่งครับ เผื่อจะมี ได้ปลาหมอนะครับไปใส่ ตรูงแก๊บนะครับใส่ดักกบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีตัวหรือเปล่านะครับใส่ไว้หนึ่งหลังนะครับตรูตรูแบบ เตราไตรบ่อเนาะ เหมือนกับมีน้ำขยับขยับอะครับ ตรูแบบดะตรู นั่นครับมีอยู่ครับผม ปลาไหลน้อยหนึ่งตัวปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ปลาดุกหนึ่งตัวครับ เนี่ยครับผม เดี๋ยวปลาไหลน่าจะปล่อยครับตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่นานะครับนาที่บ้าน นะครับ มองเห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองแกะให้ดูครับ โอ้ยลมหนาวมาแล้วครับ เริ่มเย็นแล้วอากาศนะครับที่สุรินทร์นะครับ ที่อื่นไม่รู้หนาวหรือเปล่าหรือว่าฝนยังตกอยู่นะครับ แต่สุรินทร์บ้านผมเริ่มหนาวแล้วนะครับ คลีไอ้ขยลขยลเงียดขยลเงียมเฮ้ยเขกกระเดะ เนี่ยครับ ปลาดุกหนึ่งปลาช่อนหนึ่งปลาไหลหนึ่ง ไตรแนงมุยไตรประตัวมุย ตวงมุยปลาไหลเขาเรียกว่าอันตวงครับภาษาเขมรนะครับเขมรสุรินทร์นะครับ เขาเรียกว่าอันตวงนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็ใส่แค่หลังเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องช่องหนุ่มสุรินทร์เลาะทุ่งนะครับ ครับสวัสดีครับแมวบางปูนครับผม